สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้องคีกับน้องคิดมาด้วยมาเร็วๆมา นี่อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้กับโอวัลตินนะคะ เป็นคุกกี้ไส้ครีมนี่เลย โอวัลตินเย็นๆนี่ เดี๋ยวเรามาลองกินแบบเปล่าๆกันก่อน
เอากินเร็ว พี่จอยก็กินข้าวแต่เช้า
มันก็จืดไม่หวานนะคะ แล้วก็มาลองกินโอวัลตินเปล่าๆด้วย
สงสารสกายเนี่ยสกายที่ตัวปกติอ่ะ สงสารไหม
น่าก็น่าเกลียด แล้วเรามาลองกินเป็นสองอัน โดนแม่ดุแน่ ขอประทานโทษ ขอโทษครับ อร่อยมากเลยนะคะ รู้สึกแบบ หวานมีครีมอยู่แบบมีครีมอยู่ในโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวเรามากินให้หมดกันเลยดีกว่า การ์ตูน สนุกเลยอ่ะ หนูดูการ์ตูนเขารีวิวของนะคะ
คิดว่าเบบีน่า เรื่องสปังกี้นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนรู้จักตัวอะไรคอมเมนต์มาในช่องได้เลยนะคะ
บอกหน่อยเร็วช่องอะไร
ไม่ต้องกินให้หมด
ไม่ใช่ ช่องของเราคือ 2K doubleC Family ค่ะ
นี่ไม่ต้องกินให้หมดหรอก เอาใส่เลย หรือว่าให้กินด้วยกันแบบเดิมนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ วันนี้เรามีกระเป๋า สุ่ม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไร อันนี้คือพวงกุญแจนะคะ เอามาแขวนเองเลย แต่เดี๋ยวเราขอมาดูตรงเล็กๆตรงนี้ก่อนนะคะ ก็มี กรรไกรกับ นี้นะคะ ปากกา
อะไรอยู่ในดวงตาของผู้หญิงคนนี้ ทีมแพทย์ฉุกเฉินได้รับสายโทรศัพท์จากผู้หญิงคนนี้
นี่
เธอบอกว่ามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ตรวจอาการเบื้องต้น พบว่าทุกอย่างเป็นปกติดี แต่เมื่อส่องไฟฉายไปที่ดวงตา พบว่ามีคอนแทคเลนส์ติดคาอยู่ และใช้เปลเกิดจากและใส่ไว้หูต่อ เจ้าหน้าที่ช่วยการบอกว่าเพื่อฆ่าเชื้อก่อนให้เข้าใช้สำลีก่อนคอนแทคเลนส์ออกมา
เดี๋ยวเรามาเปิดช่องใหญ่กันเลยนะคะ
ที่น่าแปลกใจคือมันมีเป็นสิบสิบครั้งสุดท้ายอาการก็ดีขึ้น
เปิดไม่ออก
แต่น่าจะใส่แว่นตาแทนก็ได้นะคะ ชายคนนี้ถูกตู้คอนเทนเนอร์ทับขา
อุ๊ย น
เขาจะรอดไหม
ี่สกุชี่
ทีมกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุว่าชายคนหนึ่งกำลังเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ แต่สายเคเบิลเกิดขาดทำให้ตู้ร่วงลงมาทับขา
นิ่มมากเลย
ทีมแพทย์ฉุกเฉินรีบห้ามเลือดและให้น้ำเกลือส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบถูกดึงออกเพื่อจะใช้ถุงลมหิ้วผู้หญิงคนนี้ออก
อันนี้ซื้อจาก Shopee นะคะ อันนี้ก็เป็นทาบะซื้อจากที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเอาออกมาให้นะคะ
เขามีอาการภาวะร่างกายช้ำในอย่างรุนแรง
แต่ยากหน่อย
เขาจะตายทันทีเนื่องจากหัวใจหยุดเต้น เจ้าหน้าที่จึงขอความยินยอมจากภรรยาให้ตัดขาเพื่อรักษาชีวิตเขาไว้ ทีมแพทย์ลงมือทันทีและเขาก็เสียชีวิตไปแต่ยังมีชีวิตรอดก่อนนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาให้อันหนึ่งนะคะ นี่
เมื่อรถของชายคนนี้คันเร่งค้างและวิ่งด้วยความเร็วสูง เขาจะรอดไหม หน่วยฉุกเฉินได้รับสายจากชายคนนี้ว่าคันเร่งของรถสปอร์ตของเขาค้างและกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงเขาพยายามเหยียบเบรกแต่ไม่ได้ผล
ไม่เหนียวนะคะ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ อันนี้เป็น glitter นะคะ
จึงต้องบังคับรถเพื่อเอาชีวิตรอดเจ้าหน้าที่ตำรวจวางแผนให้เขาขับออกนอกเส้นทางหลักเพื่อลดอันตรายบนถนน
อันนี้เป็นยางลบแต่ว่า เอามาทำเป็น glitter
และประสานงานกับทีมกู้ภัย เมื่อขับมาถึงระยะที่กำหนด เจ้าหน้าที่ก็ใช้ตีนเบรกมือและพุ่งชนท้ายรถดับเพลิงทันที หลังการพุ่งชน รถเริ่มชะลอความเร็วลง ก่อนจะหยุดนิ่งกับที่ และเขาก็ปลอดภัยในที่สุด ชายคนนี้
เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันเลยนะคะ
อยู่ในล้อของรถไฟ เขาจะรอดไหม
อันนี้คือหมากฝรั่ง
ทีมกู้ภัยได้รับแจ้งว่าชายคนนี้
บีบไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันแบน
ติดอยู่ในล้อรถไฟ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ทันทีเพราะมีไฟฟ้าแรงสูงอยู่ในบริเวณนั้น
หอมมากเลยค่ะ มากๆเลย
ต้องรอให้การไฟฟ้าตัดไฟก่อน
อันนี้เป็นขนมปังนะคะมี
ชายคนนี้บอกว่าเขากำลังตามหาน้องสาวที่น่าจะมาวิ่งเล่นแถวบริเวณนี้
ราดไออันนี้ด้วย แต่ตอนแรกมีไอติมอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่ามันขาด
เขาจึงรีบพาน้องสาวของเขาขึ้นไป เมื่อได้รับแจ้งว่าไฟถูกตัดแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงทดสอบอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย ก่อนจะรีบเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วเราก็มาดูอีกอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันสุดท้ายแล้ว นี่
แต่ทีมกู้ภัยชุดต้องส่ง
ซุปเปอร์สโล กล้วยนะคะ
น้องสาวเขา เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากที่น้องของเขาเสียชีวิตแล้วจากการถูกรถไฟทับ
นี่ไง
นี่
ค่ะ เมื่อตู้กดเงินมีกระดาษขอความช่วยเหลือออกมา
อันนี้คือไอติมนะคะ
กู้ภัยอยู่
เรามาแกะกันเลย
ไหมชายคนนี้กำลังกดเงินที่ตู้
นี่
ATM แต่อยู่ๆก็มีกระดาษใบนี้ออกมาแทน ข้อความเขียนว่าได้โปรด
อันนี้คือด้านหลังนะคะ จะนิ่มกว่าด้านหน้า ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาเก็บใส่กัน เพราะว่ามีอย่างอื่นอีก
เด็กๆมานั่งกินตรงนี้ก่อนนะ อันนี้จะหกเลอะเบาะแล้วมันจะเหนียวนะลูก มานั่งกินตรงนี้แล้วดูตรงนี้แล้วจะยังไง อย่าให้หกเลอะเบาะนะคะ
เดี๋ยวเรามาเก็บก่อนนะคะ
ของใครนี่แก้วใครหนู สีฟ้าของใคร
น้องคีวางไว้ก่อนนะ
อ่ะโอเค
มีโอวัลตินด้วย
ระวังระวังระวังหกระวังหกระวังหก
วันนี้ตื่นตี 5เลยนะคะคุณผู้ชม
จะเอาหลอดไหมอ่ะ
ตื่นคนเดียวเลย
เอาหลอดไหมคะ
แล้วคีก็ลงมาแล้วก็คิด
ระวังหกหนู หนูจะเอาหลอดไหมเอาหลอดใส่ไหมฮะปลาเสียว ขอบคุณค่ะ ระวังหกอุ้ยป้าหวาดเสียวลูกหนูเอา
อุ้ยตาย
ขอบคุณค่ะ
อย่าได้เยอะไปเลย
นี่ จริงๆหนูเปิดร้านกินฟรี เอ้ย
อ่ะหนู
มันเป็นร้านปลอมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาหลอดอะไรกันไหมไม่ต้องใช่ไหม กลัวมันหก
เอา เอ้ย เป็น แบบสมุดของปลอมนะคะ เพราะว่าหนูเปิดตั้งร้านแบบ เป็นแบบสกุชี่อะค่ะ
ทำอะไรเนี่ย ระวังเดี๋ยวหกกินก่อนนะ เอาขนมนะคนละชิ้น
นี่เดี๋ยวหนูเปิดข้างในนะ ก็จะมีแผ่น
อ่ะขนมคนละชิ้น
อย่างนี้
กินขนมด้วย
นี่ มีอะไรบ้างเนี่ย เค้กดาวขนมถาด ดาวเค้ก ไอติมเพชร
คนละชิ้นลูก
แล้วก็ขนมปัง
หนูไม่เอาอ่ะ
และก็ ดาว
ไม่เลยค่ะหนูไม่เอา
เค้กแล้วก็สั่งกลับบ้านได้ด้วยค่ะ
อย่าให้หกนะคะ เดี๋ยวเบาะมันด่างนะ
แล้วก็เอาปากกามาจด
อย่าให้หยดใส่นะ
ในนี้นะคะ แล้วก็ไปทำ
เดี๋ยวเบาะมันด่างแล้วก็ เดี๋ยวคุณพ่อดุนะคะ มันเหนียว
ถือ
คือคำตอบที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการ ดูจนจบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องราวนี้ไปตลอดชีวิต ถูกไล่ออกจากบ้านตอนอายุ 13เพราะท้อง หญิงสาวกลับมาหลังหายไปหลายปีทำให้ทุกคนหวั่นไหว
ขอโทษด้วยนะคะ
ฝนตกหนักจนถนนเปียกแฉะ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีตดังก้องไปทั่วซอยเล็กๆ ร่มสีดำสั่นไหวในมือของหญิงสาวคนหนึ่ง
ใส่ไม่เข้าเลย
เธอสวมเสื้อคลุมยาวสีเทา ใบหน้าเงียบอยู่ใต้เงามืดของไฟถนน ผมยาวเปียกน้ำแนบ
My name's Adam, and as ridiculous as it sounds, I'm terrified of water.
สำหรับในกระเป๋านี้ก็ หมด
Sure you'll think there's nothing weird about this, right?
กัน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
In fact, it